สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเบิงสวนยางพารานะครับช่วงนี้นี่เป็นสวนยางพาราที่บ่ได้ใช้ต่อทรัพย์เม็ดนะครับบ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางต่อทรัพย์นะครับกับปกติเลยครับพี่น้องใบก็จะร่วงร่นนะครับ เหลือง นะครับ ผลัดใบเป็นปกติของ อ่าสวนยางพาราฤดูนี้นะครับอันนี้เป็นสวน ปกตินะครับที่บ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางต่อทรัพย์ นะครับบ่ได้ใส่ต่อทรัพย์เม็ดบ่ได้ใส่บำรุงหน้ายางต่อทรัพย์นะครับก็จะเป็นแบบนี้เชื่อว่าหลายๆส่วนของพี่น้องก็น่าจะเป็นแบบนี้คือกันแม่นบ่ครับ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่สวนปกติทั่วๆไป นะครับ ที่เราพบเห็นกันได้ บ่อยๆเนืองๆประจำนะครับจะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งสวนที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางต่อทรัพย์นะครับ ข้างๆกันนี่แหละนะครับพี่น้องเบิ่งใบไปเนี่ย แตกยอดใบอ่อนละ ห่วงเวลาเดียวกันเด้ นะครับ ปานหน้าฝนบ่พี่น้องว่าขนาดหน้าแล้งดินแห้งๆนี่นี่นะครับใบเขียว นะครับ แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของ ต้นยางพารานะครับพี่น้องอยากได้แบบนี้นะครับอยากมีสวนยางแบบนี้นะครับ ทักทายเขามาหาทีมงานต่อทรัพย์ได้นะครับมาเอาผลิตภัณฑ์ของทางต่อทรัพย์ไป ใส่นะครับเอาไปดูแลสวนยางของพี่น้องการันตีจากผู้ที่ใช้จริง นะครับรับประกันคุณภาพ สำหรับสินค้าของทางต่อทรัพย์ทุกๆตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นต่อทรัพย์เม็ด นะครับน้ำกรดหยอดยางต่อทรัพย์ หรือว่าจะเป็นบำรุงหน้ายางต่อทรัพย์ฝากติดตามขอบคุณครับ